เอาเมียมาเนาะ
เอาแล้วมึงปวดหัวตึ๊บเลย
กองจริงวะ กองไม่ยังน้อย
นี่นะคะ หางตัดอ้อยตาช้างแทรกเตอร์
แข็งว่ะ
โอ้เพิ่นจะตัดให้เบิ่งแล้วแม่ ตอนนี้กำลังประกอบหางนะคะ ใส่กับรถ
ไอออกไอออก ไอออก เขาใส่แล้วเขาไม่ต้องถอดไม่ต้องบัวอีก
อย่าไป
ต้องไปให้ จอดไว้น้ำกันตัดอ้อยอย่างเดียว
นี่บาแล้วว่าเราสิซื้อรถเข็นมา
ซื้อรถเข็นเวลาใส่มึงเดียวถอดแล้ว
แล้วผู้ใดบ่มีก็เสียค่าแพงเนี่ยจ้างมา
ออดอื้อมาอย่างน่ะมาคืนหน่อยจ้ะคณะคืออะไรจ้ะเดี๋ยวเรารู้ไหนมาใส่ก่อน
ท่านจะใส่ดอกมึง
มาใส่รถ
ว่างก็รอนี่ผมรอยแลนฮอดคือกันพุ่นเลย
จะจ้างคีบปะเนี่ย
จ้าง
ขีดมาไหมเด้อ เฮ้ยโอ้ยพี่สัตว์เลยวะ
เอาขั้นไหนใส่
เฮ้ย
เอาขั้นก่อน
อันไหนขีบอ่ะ
ขีบ
ขั้นเก่าเลย
ขั้นเก่าจ้ะ
วันนี้พอไปเผาอยู่เผาหลุด เผาฟัน
ยังทำมัน
ฟันดุ
ขีบรับจากเลยนะ
ที่นั่นเขาบอกว่าหลุด
หลุดทุกปี มันใส่งานหนักเนาะ
มันอย่าปันคาดไว้กวก
เข้าไม่ของไม่ของไม่
อ๋อแลนหนักแลนไปนี่ด้วย
ตัดได้ไรกูก็ถอดออกกูไปเอาประกอบเชียบใส่กันแล้วก็เอาใส่ถอดออก
เบาปันมาบ่ได้ใส่
เพชรขีบครับตัดได้ป่าวะ ทั้งใส่ขีบทั้งอันนี้ตัดได้ป่ะ
ได้ครับ
ได้น่ะนะโอ้ทำไปถอดถังออกมาใส่
เอารถทางออกโอ้
ตัดรถ
อ้าปากยังบางยังบางอยู่ตัดไป
ว่าที่เอาทางออกไง
มันเป็นตะเหลียตูนมัน
อะไรของทางที่บอกเล่นบอกดีเลยเนาะถ้าใส่ได้เนาะ
มาที่นี่ท่วงแขนดากเลยเนี่ย
ว่าใส่คอปเปอร์อีกแล้ว
คอปเปอร์
บ่ได้ซื้อไม่ถึงมันมีบ่ล่ะ
เนี่ย เปิดตัวไหนเอา
บ่เคยใส่
ผมปิดตายไปเด้เพราะ มันตะกี้มันอันอยู่นี่มันบอกเราแปลงเปลี่ยนไส้อันนี้นะเพราะไส้คอปเปอร์นะ
ครับ
เราปิดตายไปหูหนึ่ง
มันก็ต้องมีตัวเมียเด้จังมีสูบได้
น่ะ
เพราะว่าของผมมีตัวผู้เด้ สายผมอ่ะ เดี๋ยวคือรถ พ่วงนะครับ ต้องมีผู้เมียเด้
อืมใช่
ว่ามันเป็นสายสลิงเข้าไปคือ
บ่ครับผมแม่น
โอ้เอาสายเอาอันนี้เอาคอปเปอร์เปิดอันนี้นิดเดียว
แม่นครับเขาเปิดได้คอนโทรลรถครับ
อืม รถตัดเบิดตอนน่ะ
คอนโทรลมันว่าง มันเอาไปคอนโทรลแบบนี้มันมีว่างตัวหนึ่ง
แม่นมันมีบางอยู่อันนี้ก็มีบางอยู่ตัวหนึ่ง
แม่นครับมันก็ต้องมีขวาพร้อมเด้มันต้องมีเกียร์พร้อมเพราะว่าขวานมา ครับ
น่ะงอกงันงอก
งานงอกเงยเดียว
ฟังทำพี่ไหมไง
หมายแล้วเรียนยัง
ตามเราไปท่านถึงมา
เราต้องมีตัวอย่าง
แล้ว ต้องมีขวามาเนี่ย ต้องมีเมีย
เนี่ยมัน
ต้องเมียมันเนาะ
เอาแล้วมึงปวดหัวตึ๊บเลย